สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงนะคะ ประจำเดือนของคุณเดือนมกราคม 2566 นะคะ มาดูว่าตั้งแต่เดือน มกราคมต้นปีนะคะ มีอะไรบ้างจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่จะเป็นดวง general reading ทั่วไปงานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ อวยพรปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะ สำหรับดวงของคุณในเดือนนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนมกราคมดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ขึ้นมา ควีนถือเหรียญนะคะ สามดาบ สามดาบมา Seven of Swords ทำไมต้องมาด้วยกัน ชาววันอังคารเป็นอะไรนะคะ สี่ถ้วย Temperance Page of Cups No Page of Pentacles นะคะ สองดาบ ว้าว เก้าเหรียญค่ะ Three of Cups เดือนมกราคมนะคะ เริ่มต้นปีของชาววันอังคาร วันอังคารเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ กล้าหาญกล้าตัดสินใจ ใจใหญ่ใจโตนะคะ แต่เป็นคนที่ฉลาดมาก หมอบัวไม่รู้ว่าคุณไปอกหักมาจากใครนะ มันขึ้นมาแบบพลังงานเด่นชัดมากนะคะ อกหักถูกหลอกถูกแทงข้างหลัง เสียใจหรือผิดหวังกับบางเรื่องมานะคะ เหมือนเราจะ move on แต่เรายัง move on ไม่ได้อะ นะคะ มันจะยัง move on ไม่ได้หรือเปล่าสำหรับบางท่านนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกท่านนะคะ ขอดูไพ่เสริมก่อน Page of Pentacles มา2ใบ Relief Manifest Opposite Observer โอเค เหมือนคุณควรที่จะปลดปล่อยสิ่งเก่าๆออกไปจากชีวิตคุณนะ นี่เดือนมกราคมแล้ว มี9เหรียญ 1 2 3โอเคเดือนมกราคม ขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เดือนนี้เราไปเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะลองลงมาเป็นความคิดการแก้ไขปัญหาหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางคนกำลังแบบอยู่ใน energy ของความลับหรือว่า toxic หรือว่ามีความลับอะไรบางอย่างนะคะขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เรา broken heart หรือว่าเสียใจอาจจะเป็นผลประโยชน์อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรืออะไรก็ได้นะคะมันแบบขึ้นมาเด่นชัดมากๆแต่ตัวของคุณเองนะคะเป็นควีนถือเหรียญอยู่คุณเหมือนกำลัง เดือนมกราคมนี้คุณจะจัดการแก้ไขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์ได้ Queen of Pentacles เป็นผู้หญิงที่มีหญิงหรือชายที่มีความสามารถมีความเก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ บรรลุได้นะคะ เดี๋ยวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนหนึ่งใบ Solitude อันนี้เป็นไพ่ฤาษีขึ้นมานะคะ ไพ่ฤาษี เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ Inner Knowing นะคะ Initiative Movement Slender วันอังคาร แสงไม่ชอบแสงจากสอง โอเคเอาไว้ทางนี้แล้วกันหนึ่งใบ ชาววันอังคาร วันอังคารเดือนนี้นะคะอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณรู้สึกไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรนะแต่มันจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดวุ่นวายใจสับสนใจ นะคะมีแบบการใช้ความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องการตัดสินใจหรือว่าความแบบ กระสับกระส่ายของสถานการณ์หรือว่าสถานการณ์นะมันทำให้เรารู้สึกแบบ หาคำตอบหรือว่าหาทางออกหรือแบบรวมไปถึงความแบบสับสนนะคะแต่มันจะเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย นะคะเหมือนคุณอาจจะตัดสินใจหรือว่าคุณแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเริ่มต้นแต่คุณยัง move on ไม่ได้กับบางเรื่องนะคะหรือคุณจะเริ่มต้นแต่ว่าคุณก็ยังตัดใจไม่ได้จากสิ่งเดิมๆนะคะไม่รู้ว่าใครบางคนพลาดโอกาสอะไรบางอย่างมาหรือเปล่าหรือว่าไม่รับโอกาสอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ โอเค แต่ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตามในเดือนมกราคมเหมือนคุณจะเห็นความจริง นะคะคุณจะเห็นความจริงคุณจะเห็นความชัดเจนของสถานการณ์ทำไมมันเกิดแบบนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะต้องแบบว่าเปิดใจเปิดโอกาสในเรื่องของ โอกาสใหม่ๆนะคะที่จะทำให้คุณเติบโตมามันกำลังเข้ามามันเป็น Page of Pentacles 2ใบเลยนะคะบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่การเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่อย่างเงี้ยแต่การเงินดีๆนะการเงินเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยดีมากนะคะ ถือเหรียญมาแบบซะเยอะเลยนะคะ แล้วก็จุดจบของคุณก็คือการเฉลิมฉลองความร่ำรวยนั่นเอง แต่ปัญหามันเป็นความคิดไง ปัญหาของคุณมันเป็นความคิด มันเป็นการแบบสับสนทาง ความคิดแล้วบวกกับหัวใจที่มันแบบ เลือดซิบซิบเลือดอะไรนะ บาดแผลมันยังแบบสดๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เข้าใจเนี่ย เราจะต้อง relieve แล้วก็ manifest นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้สำหรับใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ คุณอาจจะแบบว่ามีเรื่องข้องใจอะไรบางเรื่องเกิดขึ้นก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ผ่านไพ่ ฤาษีคนนี้ฤาษีท่านนี้ที่คุณได้นะคะ ไม่ได้เปิดไพ่นี้นานมาก นะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็บอกคุณนะคะว่า ในจังหวะนี้นะคะ ในช่วงชีวิตของคุณเนี้ย บางครั้งคุณอาจจะใช้เวลาก่อนหน้านี้สันโดษมาแล้วล่ะนะคะ หรือว่าการใช้สมาธิก็ได้นะคะอ่ะถ้าเป็นน้องๆนักศึกษานะคะ ช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะในเรื่องของการเรียนมีสติแล้วก็ก้าวหน้าเรียนเก่งนะคะ มีโอกาสได้ทุนนะคะ หรือว่า เป็นช่วงที่เราจะต้องเติมพลังให้ชีวิตด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม นะคะจะต้องเติมพลังชีวิตด้วยนะคะ บางครั้งมันอาจจะเหมือนการปล่อยวาง หรือว่าการมองโลกให้มันเป็นแบบอยู่ในความเป็นจริงอะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ แต่มันมีนี่ขึ้นมา ทุกอย่างที่คุณปรารถนาคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ ออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะคุณจะพบกับความสัมพันธ์ที่ดี คุณจงใช้กฎของแรงดึงดูด manifest นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณจะได้มันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเป็นงานนะคะ หน้าที่การงานในเดือนนี้สำหรับ การงานนะคะ อาจจะมีกิจกรรมบางเรื่องนะคะ ที่คุณควรจะทำในเรื่องของการงาน นะคะเอาตรงๆนะคะ คุณควรที่จะไปเติมพลังชีวิตนะชาววันอังคารในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นพักฟื้นหรือว่าเบรกแล้วก็ไปหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กับบางเรื่องนะ ตั้งสติด้วยอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ว่างงานมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณยังไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะไปแบบ หางานหรือว่ามันนิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าถ้าได้งานก็อาจจะผิดหวัง เพราะว่ามันมีในเรื่องของความลับ เขาอาจจะรับเฉพาะคนภายในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าจะรับเรามันอาจจะมาจากความช่วยเหลือลับๆ หรือว่าคนรู้จักอย่างเงี้ยในช่วงนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันนิ่งๆอยู่ ยังสถานการณ์ยังไม่พร้อมสำหรับเราอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับ ต่อมาสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะคะ ผู้ที่ทำงานประจำเนี่ย มันบางเรื่องบางอย่างนะคะมันอาจจะเป็นแบบ มีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรหรือว่าแผนกของคุณนะคะหรือว่าผิดใจกันกับใครสักคนเพื่อนร่วมงานหรือว่าไม่ถูกขากันไม่อะไรนะขัดขากันหรือว่ามีนินทาว่าร้ายซุบซิบนินทาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่หวังมันไม่ได้เป็นดังหวังอย่างเงี้ยก็มีนะคะสำหรับในแผนกหรือว่าในบางจุดที่คุณทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นะอาจจะมีใครสักคนแบบไม่ได้บอกข้อมูลคุณหรือว่าแบบ กักข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ทำอะไรโดยไม่บอกคุณอย่างเงี้ยนะคะพยายามปิดหูปิดตาอย่างเงี้ยก็มีนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าสมมุติว่าในงานประจำนะหมอบอกว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้ามันเป็น toxic เนี่ยเราก็แค่ relief มันออกไปจากหัวของคุณนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานว่าการงานของคุณถ้าคุณมีปัญหาคุณจะแก้ไขได้ถ้าคุณมีอะไรที่แบบมีปัญหาในเรื่องของความวุ่นวายในหน้างานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปถึงอะไรที่มันเป็นสะดุดนะคะหรือว่า ไม่ได้ลงรอยอย่างเงี้ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในที่สุดนะคะ อ่ะมาต่อในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นจังหวะในเรื่องของ นิ่งๆอยู่ในช่วงเนี้ยนิ่งๆมีการเปลี่ยนแปลงของสภาวะรอบข้างนะคะ โลกเราด้วยแหละนะ สภาวะรอบข้างมันเป็นนิ่งๆอยู่นะคะถ้าคุณแบบคิดวางแผนจะลงทุนหรืออะไรอ่ะมันเป็นถ้าคิดเฉยๆนะได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นควีนแล้วไงมันไม่ได้คิดนะคะ คุณแบบแก้ไขปัญหาได้ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจหรือว่าหน้างานหรือว่าใครที่ทำอะไรส่วนตัวคุณสามารถที่จะจัดการได้ทุกๆอย่างเลยแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าทำอะไรที่เปิดเผยไม่งั้นคนอื่นเขาจะแบบรู้ความเป็นไปของคุณหรือก๊อปปี้หรือว่า ตามทันคุณคุณจะต้องทำแบบเงียบๆนะคะตัดสินใจหรือว่ามีแผนอะไรก็คืออย่าเพิ่งไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเชิงแบบว่าได้เปรียบมากกว่าอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ แต่การเงินดีๆนะคะการเงินการจัดการการเงินหรือว่ามี9เหรียญมันเป็นความสะดวกสบายความร่ำรวยนะคะทางการเงินเข้ามาด้วยหรือธุรกิจที่คุณทำก็ไปได้ดีนะแต่มันจะมีแบบว่าการต้องตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าทำกับคนอื่นก็อาจจะมีการแบบไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพลาดกับการตัดสินใจหรือทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้ดั่งใจ นะคะ แต่มันมีในเรื่องของโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขึ้นอยู่กับคุณจะคว้าไหมแต่หมอโบยังไม่เห็นคุณคว้านะคุณก็ยังแบบ ยังไม่พร้อมบางคนยังไม่พร้อมที่จะคว้าโอกาสไม่ว่าจะเป็นงาน ทุกๆงานน่ะ คือคุณยังไม่พร้อมตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นว่างงานหรือว่างานประจำ นะคะไพ่บอกว่าคว้าโอกาสก็ดีนะวิกฤตในโอกาสอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณยังเฮิร์ตกับหัวใจของคุณอยู่ เอาละค่ะ มาในเรื่องของการเงินพอมีโชคลาภไหมทุกคนเนี่ยจะรู้โชคลาภในเรื่องของการเงินเนาะการเงินนะโชคลาภก็ไปได้เรื่อยๆนะคะการเงินก็คือดีไม่ได้มีปัญหาการเงินของคุณดีนะไม่ได้มีปัญหาแต่อาจจะใช้เกี่ยวกับสังคมบ้างหรือว่าเงินเนี่ยถ้าจะลงทุนไม่ควรนะคะมันจะแบบสามดาบมันคือการผิดหวังนะคะไม่ควรนะคะที่จะแบบถูกหลอกด้วยอย่างเงี้ยอย่าไปลงทุนหรือสุ่มเสี่ยงอะไรเด็ดขาดแต่ว่าเราอ่ะมีศักยภาพในการหาเงินนะคะถึงจะมีไพ่แห่งการแบบโชคลาภเข้ามาแต่ว่ามันมีแบบ จังหวะที่ไม่ดีดังนั้นก็ยังไม่ควรเสี่ยงนะคะในช่วงนี้นะ แต่ว่าก็พอไปได้เรื่อยๆการเงินไม่ได้เดือดร้อนนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เป็นไงความรักตรงๆเลยนะอกหักมาสำหรับบางท่าน กำลังทำใจกำลังแบบอยู่ในช่วงการอกหัก บางคนก็มือที่สามบางคนก็ความลับบางคนถูกแทงข้างหลังนะคะจิตใจเรามันก็สับสนว้าวุ่นอยู่ นะคะสำหรับบางคนบางท่าน <laughs> ไม่รู้จะว่าไงสำหรับคนโสดนะคะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเอาพูดตรงๆยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ นะถ้าเจอใครก็อาจจะยังแบบเจอเธอในเวลาที่แบบคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดอย่างเงี้ย รอไปก่อนนะคะให้มันข้ามเดือนนี้ไปก่อนอาจจะเป็น friend zone หรืออะไรยังไงก็ได้นะคะศึกษาดูใจไปนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรมากมายสำหรับคนที่มีคู่บางคนก็อาจจะมีการเข้าใจผิดนะคะให้ระวังการเข้าใจผิดหรือว่ารวมไปถึงแบบการแบบ หึงหวงหรือว่าทะเลาะกันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะคะบางคนก็แบบ long distance ก็เหงาก็แบบว่าเกิดการเข้าใจผิดในเรื่องของความรู้สึกก็มีสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงๆโดนเต็มๆอกหักรักคุดหรือว่า อยู่ในโหมดของการแบบทำใจรู้ความจริงมาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความสุขมันก็มีนะ คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณหวังบางเรื่องนะคะ นะโดยเฉพาะคนมีคู่นะคะก็ปรับความเข้าใจกันนะคะไพ่บอกมาว่าให้คุณจะต้องปลดปล่อยนะคะ ความทุกข์ความโศกอะไรออกไปบ้างนะเทมันออกไปบ้างอย่าเก็บมันมาจนถึงปีใหม่นะคะอะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าๆก็เทมันออกไป นะปรับความสมดุลและ relief นะคะไม่ว่าจะเป็นบาดแผลหรือว่าความแบบความคิดที่ลบๆหรือว่า toxic อย่างเงี้ยเอามันออกไป แล้วก็นี่เลย คุณอยากจะได้อะไรคุณสามารถ manifest ได้นะคะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะสามารถ manifest ได้ แล้วก็รู้จักที่จะสังเกตนะคะความรู้รอบตัวด้วย เอาละค่ะ surrender คือการยอมจำนนกับบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นเราจะต้องยอมรับมันไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรที่ <laughs> โทษทีไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะต่อต้านได้ถึงเวลายอมรับมันแล้วก็พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ inner knowing อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราไปหาความรู้นะคะหรือว่าเรียนอะไรบางอย่างด้วยนะคะ พลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ปกตินะคะ ก็จะมีแบบความสุขรอคอยคุณอยู่แต่ว่า วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนมกราคมมันก็จะเป็นวันเสาร์นะคะจะมีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์นะคะดีมากๆเลยวันเสาร์วันศุกร์หรือวันพฤหัสนะคะ วันที่แบบมงคลของคุณนะ ส่วนตัวเลขอ๋อ ตัวเลขยังไม่เห็นมีนะคะ เอาละค่ะก็ชาววันอังคารก็ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่นะคะก็ขอให้ผ่านพ้นนะคะขอให้มีแต่พลังดีๆในชีวิตเกิดขึ้นคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาคุณจะแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพาตัวเองไปสู่จุดที่สำเร็จในชีวิตคุณสามารถทำได้นะจงเชื่อในพลังของตัวเองทุกคนมีฟรีวิลในการตัดสินใจนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ love love ค่ะ